สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้ผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของไลค์โพสต์อีโมจิของ Facebook นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างเพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนก็กดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนเลยนะคลิกเข้าไปกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกเขียวๆอย่างนี้แล้วเรากดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลย เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนมาที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้ก่อนเลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผมเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะเลื่อนลงมาเพื่อนเจอหมวดหมู่แล้วผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมในส่วนของคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนเพิ่มในส่วนของถูกใจโพสต์อีโมจินะครับผมก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะเอาบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมก็จะเป็นเพิ่มอีโมจิรักแล้วกันนะผม อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาในส่วนของลิงก์นะผมไป Copy ลิงก์โพสต์ที่เพื่อนอยากเพิ่มยอดไลค์โพสต์อีโมจิกันได้เลยนะว่าเป็นโพสต์นี้นะผมตอนนี้ไม่มีไลค์อะไรสักอย่างเลยนะผมกดปุ่มแชร์นะครับจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะกดวางลิงก์ได้เลยนะผมก็ใส่จำนวนที่เพื่อนต้องการนะผมก็ใส่ไปสัก50ไลค์แล้วกันนะผมแล้วกดส่งได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดไลค์โพสต์อีโมจิของเรากำลังจะเพิ่มเข้ามานะมันก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอเราต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนเลยละกันนะผมในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้นะผมก็เป็นวันที่และเวลาให้กับเรานะผมแต่ตรงนี้เป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมรายละเอียดต่างๆก็จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะด้านขวาตรงนี้นะเป็นสถานะรอดำเนินการนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยนะผมจะขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนเลยนะในส่วนของเมนูบริการนะบอกบริการต่างๆที่เว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเรานะผมเพื่อนสนใจบริการไหนนะผมสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะจะมี2ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code หรือว่า True Money Wallet นะผมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะผมก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะขึ้น QR code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนเราจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะหรือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษให้เราอีกช่องทางหนึ่งเลยทีเดียวนะครับในส่วนของเมนูรับของขวัญนะผมหรือว่ามารับยอดวิวฟรีๆได้เลยนะผมยอดวิวของ TikTok เลยนะครับเพื่อนก็สามารถ Copy ลิงก์คลิปวิดีโอวางไว้ตรงนี้นะผมแล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการนะแล้วกดรับของขวัญได้เลยนะในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อน มีปัญหาอะไรต่างๆเราเพื่อนๆสามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็เป็นเมนูติดต่อกับแอดมินให้กับเรานะครับผมเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะหรือว่าจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้แล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลยนะหรือว่าจะติดต่อแอดมินผ่านช่องทางไลน์ตรงนี้ก็ได้คลิกเข้าไปจะเป็น QR code เพื่อนๆสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของไลค์โพสต์อีโมจิของเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะต้องขอเช็คดูก่อนนะแต่ถ้าเกิดไม่ขึ้นอย่างเงี้ยกองกด refresh ดูสักหนึ่งทีนะครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังทยอยเพิ่มแล้วนะผมตอนนี้อาจจะเพิ่มไม่แบบ ตรงตามที่สั่งเราก็รออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์เขาก็ run ตามคิวให้กับเรานะผมเขาก็ต้องทยอยเพิ่มให้กับเรานะครับเพื่อนก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดไลค์โพสต์อีโมจิของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ไลค์โพสต์อีโมจิของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็รอไม่นานมากเลยนะผมไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับยอดไลค์โพสต์อีโมจิของผมก็ตรงตามที่สั่งซื้อไปเลยนะผมก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามยอดแชร์ต่างๆนะผมหรือว่ายอดอะไรอื่นๆนะนอกจาก Facebook ที่ผมพาทำนะครับ YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนสนใจใช้งานเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ